สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อนุสรณ์แนะประยุทธ์ ถ้าไม่มีความสุขให้ลาออกไป อย่าสำคัญตัวเองผิด ทิพานันเชื่อ บิ๊กตู่ไม่สนเสียงนกเสียงกา นายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ระบุประเทศชาติยังไม่เรียบร้อย คนไทยไม่มีความสุข นายกก็ไม่มีความสุขว่าน่าแปลกใจที่พลเอกประยุทธ์ประกาศนโยบายคืนความสุขให้คนในชาติมาเกือบ7 ปี แต่ถึงวันนี้เพิ่งรู้ตัว สารภาพทั้งคนไทยทั้งพลเอกประยุทธ์ต่างก็ไม่มีความสุข ประชาชนไม่ได้มองแค่ว่าการชุมนุมของกลุ่มนักเรียน นิสิต นักศึกษาประชาชนทำให้คนไทยไม่มีความสุข แต่ต้องมองที่เหตุแห่งทุกข์ถึงจะดับทุกข์ได้พลเอกประยุทธ์รัฐประหารยึดอำนาจ สืบทอดอำนาจจากรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตย ใช้เสียงสว 250 คน ที่พลเอกประยุทธ์ตั้งมาเองกับมือ มาโหวตเลือกตัวพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี แถลงนโยบายต่อสภา จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ เป็นนโยบายเร่งด่วน ก็ถูกตั้งคำถามถึงความจริงใจ และพยายามซื้อเวลาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญออกไปเรื่อยๆ ตั้งนายวิรัช รัตนเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐ ประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล หรือวิปรัฐบาล เป็นประธานคณะกรรมาธิการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็ถูกอัยการสูงสุด แจ้งคำสั่งฟ้องจากคดีฟุตซอล ตัวพลเอกประยุทธ์ก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญ นัดฟังคำวินิจฉัย คดีบ้านพักหลวงในวันที่ 2 ธันวาคมซึ่งมองในแง่มุมของกฎหมายแล้ว พลเอกประยุทธ์น่าจะหาทางออกได้ยาก เกือบ 7 ปีของรัฐประหาร 2557 พลเอกประยุทธ์ถือเป็นส่วนสำคัญในการทำให้เกิดภาวะสุญญากาศทางการเมือง เชื่อว่าคนไทยจะมีความสุขและมีความหวังมากขึ้น หากพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจลาออก การเมืองต้องแก้ด้วยการเมือง พลเอกประยุทธ์อย่ายึดติด เข้าใจผิดว่าประเทศชาติขาดพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ ประชาชนตื่นตัวมากขึ้น คณะราษฎรซ้อมต้านรัฐประหาร พลเอกประยุทธ์และเครือข่ายน่าจะลองซ้อมหาแนวทางถอยจากตำแหน่ง เข้ามาผิด แต่ถ้าลาออกได้เอง คนไทยน่าจะมีความสุขมากขึ้น แม้ทางเลือกจะเหลือน้อย แต่พลเอกประยุทธ์ก็ต้องเลือกว่าจะลาออกเอง หรือจะให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนไล่ จนอยู่ไม่ได้ นายอนุสรณ์กล่าว ด้านนางสาวทิพานัน ศิริชนะ อดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานคร เขตจอมทองธนบุรี อดีตรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์มีอุดมการณ์ที่มุ่งมั่น เพื่อประคับประคองให้ประเทศชาติผ่านพ้นวิกฤต เพื่อความสุขของประชาชน หากประชาชนมีความสุข ท่านก็มีความสุข หากไม่มีท่านก็ไม่มีด้วย ทุกวันนี้จึงอดทนและหนักแน่น ไม่สนเสียงนกเสียงกาที่ร้องแบบไม่มีประโยชน์ หาสาระเนื้อหาไม่ได้ แม้พรรคเพื่อไทยจะเปลี่ยนหน้ากันออกมาสื่อสารในประเด็นเดียวกันต่อสังคม คือกดดันให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งเหมือนท่องคาถากันมา จึงไม่เป็นผล เพราะไม่มีเหตุปัจจัยใดที่ทำให้ประชาชนคล้อยตามได้เลย เพราะบรรยากาศในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2564 ที่เศรษฐกิจไทยกำลังเริ่มฟื้นตัวจากพิษโควิด มาตรการต่างๆที่กระตุ้นเศรษฐกิจกำลังเห็นผล โดยเฉพาะโครงการคนละครึ่งที่ทำให้เกิดกระแสรักลุงตู่และอยากให้ลุงตู่อยู่ต่อ ข้อเรียกร้องของนายอนุสรณ์จึงสวนทางกับความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศที่ต้องการให้เศรษฐกิจฟื้นตัว ขอให้ท่านนายกอยู่ต่อ มุกเดิมๆของพรรคเพื่อไทยที่หวังโหนกระแสม็อบจึงกลายเป็นมุกแป๊กไปโดยปริยาย นายอนุสรณ์อ้างว่าเมื่อคณะราษฎร 2563 ซ้อมต้านรัฐประหารแล้วให้พลเอกประยุทธ์และเครือข่ายน่าจะลองซ้อมหาแนวทางถอยออกจากตำแหน่ง คนไทยน่าจะมีความสุขมากขึ้น ประโยคนี้พรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคเพื่อไทยต่างหากที่จะต้องนำไปทบทวน หากเห็นแก่ความสุขของประชาชนจริง ให้อดทนอดกลั้นต่อความปรารถนาที่จะช่วงชิงอำนาจไว้ก่อน ช่วยกันดูแลทุกสุขของประชาชน ประคับประคองให้ประเทศชาติผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจ อีกไม่นานเมื่อครบเทอมแล้วก็จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นอยู่ดี เพราะหากขืนดันทุรังเล่นเกมการเมืองจ้องดิสเครดิตรัฐบาลมากๆ โดยไม่มุ่งลงมือทำงานเพื่อปากท้องของชาวบ้านอยู่แบบนี้ ประชาชนก็จะไม่มีความสุขเป็นแน่ นางสาวทิพานันกล่าวว่าตนเห็นใจพรรคเพื่อไทยเพราะสถานการณ์ต่างๆของประเทศกำลังดีขึ้นจึงอาจจะอยู่เฉยไม่ได้โดยเฉพาะสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดที่ความสำเร็จของประเทศไทยในการควบคุมโรคทำให้ไทยกำลังเตรียมตัวสำหรับเฟสถัดไปในการบริหารจัดการกับสถานการณ์เพื่อไม่ให้สร้างปัญหาเศรษฐกิจปากท้องและความยากลำบากในความเป็นอยู่ของประชาชนโดยเฉพาะมีการลงนามในสัญญาสั่งจองวัคซีนแล้วคาดว่าจะสามารถใช้ได้กลางปี 2564 ย่อมเป็นโอกาสที่จะฟื้นตัวอย่างก้าวกระโดด เป็นประเทศที่จะปลอดภัยจากเชื้อก่อนหลายประเทศ ดังนั้นจะเห็นว่ารัฐบาลกำลังเดินหน้าแก้ไข ปรับปรุง พัฒนาเต็มระบบ จึงอยากให้พรรคเพื่อไทยซ้อมความเข้าใจตรงนี้อย่างรอบด้านด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ